ลูกค้าซื้อเงาะเจอเน่าเกือบยกถุงนำไปขอเปลี่ยนกลับถูกพ่อค้าด่าหยาบถึงบุพการีอ้างแค่คำอุทานกร่างใส่ไม่หยุดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 7ได้โพสต์คลิปเดือดระหว่างลูกค้ากับพ่อค้าขายเงาะพิกัดตลาดสดแห่งหนึ่งหลังไปซื้อเงาะเตรียมจะเอาไปไหว้พระแต่พอเปิดดูที่บ้านกลับพบว่าเงาะเน่าเสียเกือบยกถุงพอเอาไปคืนกลับถูกพ่อค้าด่าทอด้วยคำหยาบคายถึงบุพการีลูกค้าเล่าว่าตนไปซื้อเงาะที่ร้านประจำซึ่งปกติซื้อกับภรรยาเจ้าของร้านแต่วันเกิดเหตุพบสามีแม่ค้าเป็นคนขายโดยทางร้านวางเงาะสภาพสวยสดไว้ด้านบนและจัดใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วราคาถุงละ60 บาทลูกค้าไม่สามารถเลือกเองได้แต่ด้วยความเชื่อใจจึงซื้อมาแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านพบว่าเงาะในถุงเน่าเสียสภาพเขียวคล้ำเกือบ 90% จึงตัดสินใจขับรถกลับไปที่ร้านเพื่อขอเปลี่ยนสินค้าช่วงหนึ่งในคลิปพอลูกค้านำเงาะดังกล่าวไปให้ดูพ่อค้ากลับแสดงอาการไม่พอใจอย่างรุนแรงและหลุดคำด่าหยาบคายถึงขั้นด่าพ่อลูกค้าทำให้ลูกค้าก็เดือดว่าทำไมต้องมาด่ากันขนาดนี้แต่พ่อค้ากลับอ้างว่าไม่ได้ด่าประโยคนั้นเป็นแค่คำอุทานโดยโบยว่าที่โมโหเพราะลูกค้ามีอาการใส่ก่อนพร้อมท้าทายว่ามึงข้องใจปะล่ะ ฟังลูกค้ายืนยันว่าตนและแม่พูดจาสุภาพไม่มีคำหยาบเลยสักคำส่วนที่เทเงาะลงพื้นไม่ใช่การหาเรื่องแต่ต้องการโชว์หลักฐานให้เห็นว่าสภาพเงาะมันใช้ไม่ได้จริงๆพร้อมตั้งคำถามถึงวุฒิภาวะว่าคนอายุ50มาด่าพ่อแม่คนอื่นแบบนี้เรียกว่าผู้ใหญ่มีสติเหรอขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ